คุณสว่างแสงขวัญดาว น้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ชีวิตลูกมีความทุกข์มาก ครั้นเมื่อมาปฏิบัติธรรมกับพ่อครูเกือบ3 ปีมานี้อ๋อ เกือบ3 ปียังไม่ถึง3 ปีดีเนาะ มาปฏิบัติธรรมกับ อาตมากับพวกชาวโศกเรา ทุกอย่างในครอบครัวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ที่พ่อครูเคยบอกว่าลูกๆใช้คำกับพ่อครูว่า ก็หมายคำพูดเปิด ที่เคารพอย่างสูงบ้าง ที่เคารพอย่างสูงยิ่งบ้าง ที่เคารพสุดเสียนสุดเกล้าบ้างพยานใหญ่คือหมายคำพูดปิด ลูกมีความเห็นว่าที่พ่อครูมาสอนลูกๆลดกิเลสได้นั้น ที่มาสอนลูกๆลดกิเลสได้นั้น มีค่ามากเกินกว่าที่จะหาคำใดๆ มาสื่อสารได้ ลูกอยากจะถามตรงๆว่า ทุกข์ ที่คนทั้งโลกประสบกันอยู่นี้ หากไม่มาปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้าตามที่พระครูพาทำแล้ว พวกเขาจะมีทางพ้นทุกข์จริง ทางอื่น อีกหรือ พวกเขาจะมีทางพ้นทุกข์จริง น่าจะมีคำว่าหรือจะมีทางอื่นอีกหรือคะ น้อมกราบนมัสการพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ คุณสว่างแสงเนี่ย ปฏิบัติ เกือบ3 ปีปฏิบัติมา2 ปีเกือบ3 ปี สามารถมองเห็นทุกข์ อ่านความทุกข์ออกนี่คือหัวใจศาสนาพระพุทธเจ้า ผู้ที่เห็นทุกข์ ที่ตัวเองว่าโอ้อันนี้มันคือทุกข์ นะอันนี้มันคือทุกข์ พระพุทธเจ้าว่าตรัสว่าผู้เห็นทุกข์นั้นคือเป็นอริยะ เพราะผู้เห็นทุกข์ อาริยะ แต่ทุกข์คำว่า ทุกข์อริยสัจ กับทุกข์โลกีที่ชาว ไม่ใช่ชาวอริยะที่แท้จริงเป็นอารยะหรือว่าเป็นอริยะปลอม อริยะเกเนี่ย เขาเห็นกันอยู่ มันคนละอย่างกัน มันลึกซึ้งมากตรงที่ว่า ทุกข์นั้นเกิดที่ไหน เกิดที่สมองเกิดที่หัว เกิดที่มือเกิดที่แขนเกิดที่ปาก ทุกข์เกิดที่ไหน ทุกข์เกิดที่ใจ เราเรียนรู้ใจหรือจิตวิญญาณ และตัวเจตสิกที่เจาะเข้าไปจริงๆอาการทุกข์มันอยู่ที่ไหน
เวทนา
อยู่ที่เวทนา ชาวโศกเรียนเจาะลึกเข้าไปถึงจิตถึงขั้นเวทนา แล้วอ่านอาการทุกข์จากเวทนาได้นี้ต่างหากที่มันต่างที่เขาเรียนกัน โดยเฉพาะเทวนิยมไม่รู้จักเรื่องเวทนา เวทนา108เป็นต้น มันละเอียดชัดเจนเลย แบ่งแยกกันเคหสิตมโนปวิจารคือพฤติกรรมพฤติการของ แบบชาวโลกโลกโลกีแล้วก็ปฏิบัติธรรมรู้จักทางออก เรียกว่าเอากิเลสออก เนกขัมมะ รู้จักกามมโนปวิจาร18อีกหมู่หนึ่ง คฤหัสถ์หรือ ฆราวาสสามัญ ผู้ที่ไม่ใช่อาริยะนั่นนะชัดๆไม่จะเป็นชาวพุทธก็ตาม แยก อ่านจิตในจิตอ่านกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม อ่านไม่ออกแยกแยะไม่ออก มีธรรมวิจัย กิเลสกามกิเลส ปฏิฆะ มันเกิดอาการเมื่อมีผัสสะ แล้วเกิดเวทนาแล้วก็ สามารถจะวิจัยวิจารณ์ แยกเอาตัวกามเอาปฏิฆะได้ กำจัดกามกับการปฏิฆะซึ่งเป็นเรื่องปรมัตถธรรม เขาเรียนรู้จริงกันที่ไหนแม้แต่ทางเถรสมาคมไปนั่งหลับนับตากันอย่างใหญ่หรือแม้แต่เรียน ปริญญาเก้าเรียนด็อกเตอร์ได้แต่บัญญัติภาษาได้ตำแหน่งหน้าที่กันไป เขาได้ประพฤติปฏิบัติกันเข้าไปถึงปรมัตถธรรมอย่างที่กล่าวนี้ที่ไหนกัน ขอไปอาตมาพูดสัจจะความจริงที่อาตมาเชื่อมั่นว่าเป็นจริงตามที่อาตมาพูด ถูกผิดอาตมาก็ต้องรับผิดชอบแต่อาตมาเชื่อว่าอาตมาพูดถูกต้องอยู่ นะ เพราะงั้นเรื่องนี้ คุณสว่างแสงพูดมาว่าสามารถที่จะ เคยมีทุกข์มาเก่า มาคบกับเรา2 ปีกว่า3 ปี ฟังธรรมแล้วเรียนรู้ทุกข์พูดได้ว่าลดทุกข์ได้ จึงเห็นว่าการลดทุกข์นี่มันเป็นคุณค่ามาก เพราะฉะนั้นการที่คนเขารู้จักค่าแล้วเขาก็ เรียกอาตมาว่า ให้คำเคารพว่าแหมอย่างสูงสุดเสียงสุดเกล้าอะไรเนี่ย มันก็เป็นความจริงใจของเขาที่เขารู้สึกและเขา อยากจะให้อาตมาไปขอร้องอาตมาอยากให้เรียกหรืออาตมาไม่ได้อยากให้เรียกเลยนะ ถ้าจะว่าจริงๆถ้าอาตมามีกิเลสอาตมาก็จะเหนียมนะ มาเรียกกันขนาดนี้ สุดเสียงสุดเกล้าวอะไรเงี้ย อาตมาก็จะเหนียมแต่อาตมาไม่มีกิเลส อุทธัจจะหรือกิเลสมังกุอะไรอาตมาไม่มีจริงๆ อันนี้ผู้ที่ศึกษาธรรมะที่มีภูมิปัญญาจริงจะเข้าใจดีเลยว่าเอ๊ะคนที่ไม่มีอุทธัจจะแล้วคนที่ไม่มีมังกุ ภาษาวิชาการหน่อย แปลว่าความเก้อเขินความเก้อยากความ ดุกดิกดุกดิกอยู่ในใจมัน มีเขินเขิน เก้อเก้อเขามาเรียกเรายกย่องสูงอาตมาไม่ได้มี กิเลสที่จะใคร เชิดชูเราอย่างที่อ่านไปเมื่อวานนี้ยังดีรันกันอยู่วันนี้ ที่เอาพระไตรปิฎก ผมวิชาสูตรแรกมาอ่านว่าใครจะชมเราใครจะตำหนิเรา ชมเราก็อย่าฟูใจอย่า อะไรเหลิงใจอะไรพวกที่ท่านพระพุทธเจ้าตรัสอ่านไปยกๆตำหนิก็ไม่เป็นไรคนตำหนิอาตมาเยอะแยะ อาตมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะไม่ใช่หน้าด้านก็พูดไปอยู่ ตำหนิก็ฟังเขาเขาก็ตำหนิผิดถูกแล้วก็ แล้วเขาตำหนิผิดอาตมาก็แก้ไป แก้พระพุทธเจ้าให้แก้ไงเขาตำหนิผิดเขาตำหนิถูกก็ยอมรับสิ อย่างนี้เป็นต้นอาตมาไม่ได้ปฏิบัติผิดตามคำสอนพระพุทธเจ้าสักอย่างนะพูดไปรายละเอียด